สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการเปิดคลื่นคุยข่าวคุณผู้ฟังอยู่กับผมนะครับนายกพลดีบุญมีณชุมแพรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะครับคุณผู้ฟังครับวันนี้เราก็มีข่าวสารมาพูดคุยให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันอีกเช่นเคยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับที่มีการเสวนาเกี่ยวกับเรื่องของโอมิครอนว่าร้ายจริงหรือไม่นะครับหรือว่าต้องมีการปิดโรงเรียนเลยหรือทางด้านของสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับที่จะมีการเร่งชะลอโควิดระบาดนะครับเน้นดูแลรักษาที่บ้านและชุมชนคาดการณ์นะครับลดความรุนแรงและการกลายพันธุ์ของโรคนะครับในส่วนของการกลายเป็นโรคประจำถิ่นในปีนี้ ทางด้านของกรมสวัสดิการและการคุ้มครองแรงงานนะครับที่จะมีการส่งพนักงานตรวจแรงงานนะครับร่วมสัมมนาองค์การเรื่องวินล็อกเพื่อเป็นการจัดทำคู่มือแนวทางในการปฏิบัติในการมุ่งป้องกันนะครับและการแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์นั่นเอง ในส่วนรายละเอียดของข่าวแรกกันเลยแล้วกันนะครับทางด้านของนางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับที่เป็นประธานในการที่จะเปิดการเสวนาในหัวข้อโอมิครอนร้ายจริงหรือถึงต้องปิดโรงเรียนโดยมีผู้บริหารทางด้านของกระทรวงศึกษาธิการนะครับและก็กระทรวงสาธารณสุขร่วมเสวนาในครั้งนี้อีกด้วย ในส่วนของนางสาวตรีนุชเทียนทองนะครับได้กล่าวว่าทางด้านของกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยได้มีการสนับสนุนในการเปิดการเรียนในแบบออนไซต์มาโดยตลอดเนื่องจากนะครับพิจารณาแล้วนะครับว่ารูปแบบการจัดการเรียนการสอนที่ดีที่สุดนะครับโดยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยในสายพันธุ์ใหม่โอมิครอนที่กำลังระบาดในขณะนี้ได้ส่งผลต่อการเรียนการสอนเป็นอย่างมากนะครับทางด้านของกระทรวงศึกษาธิการเองเนี่ยจึงได้มอบหมายให้ในแต่ละสถานศึกษานะครับสามารถเลือกรูปแบบในการจัดการเรียนการสอนให้เหมาะสมกับบริบทของการแพร่ระบาดของโรคในพื้นที่สำหรับสถานที่ศึกษาที่ตัดสินใจนะครับจะจัดการเรียนการสอนในแบบในส่วนของออนไซต์นะครับจะต้องปฏิบัติตามมาตรการความปลอดภัย หก มาตรการเสริมนะครับและอีกในส่วนของ เจ็ด มาตรการเข้มสำหรับในการของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่องและเคร่งครัดนั่นเองสำหรับของมาตรการนะครับปลอดภัยทั้ง หก มาตรการหลักนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการเว้นระยะห่างการสวมใส่หน้ากากอนามัยการล้างมือคัดกรองวัดไข้การลดความแออัดและความสะอาดนั้นในส่วนของหก มาตรการเสริมนะครับไม่ว่าจะประกอบไปด้วยการดูแลตนเองการใช้ช้อนกลางการรับประทานอาหารปรุงสุกใหม่การลงทะเบียนเข้าและออกโรงเรียนสำรวจนะครับตรวจสอบและการกักตัวเองและอีกหนึ่งนั่นก็คือเจ็ดมาตรการเข้มนะครับสำหรับสถานศึกษานั่นก็คือประเมิน ที เอส ซี Plus นะครับรายงานผลผ่าน เอ็ม โอ อี โควิด นะครับอย่างต่อเนื่องการทำสม Bubble นะครับสำหรับกิจกรรมแบบกลุ่มย่อยและการจัดอาหารนะครับตามสุขาภิบาลอาหารและหลักโภชนาการ การอนามัยสิ่งแวดล้อมทั้งอากาศความสะอาดนะครับน้ำขยะการทำ School Isolation โดยมีแผนเผชิญเหตุซักซ้อมและการทำ Self Rule นะครับเพื่อจะเป็นการดูแลรักษาการเดินทางจากบ้านไปโรงเรียนและการจัดทำให้มี School Pass สำหรับนักเรียนครูและบุคลากรทางสถาบันศึกษานั่นเอง ซึ่งในทั้งนี้นะครับที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้มีการปิดประเทศไปในช่วงหนึ่งนะครับผู้ฟังหรือว่าเขาเรียกว่าล็อกดาวน์นั่นเองนำมาสู่การปิดโรงเรียนทำให้เด็กนะครับสูญเสียโอกาสในการเล่าเรียนทางด้านของทางกระทรวงเองเนี่ยจึงต้องจัดรูปแบบนะครับทางการศึกษาที่มีความหลากหลายแต่ที่สุดแล้วนะครับทางกระทรวงศึกษาเนี่ยก็พบว่ารูปแบบที่เรียนที่ดีที่สุดนะครับสำหรับเด็กนั่นก็คือการมาเรียนที่โรงเรียนนั่นเองดังนั้นนะครับการปิดโรงเรียนนะครับจึงไม่ใช่มาตรการหลักของทางกระทรวงศึกษาธิการโดยขณะนี้นะครับทางกระทรวงศึกษาธิการและสถาบันศึกษาในสังกัดเนี่ยก็เปิดเรียนแบบออนไซต์จำนวนกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน แห่ง จาก สามหมื่นห้าพัน แห่งนะครับคิดเป็นร้อยละ ห้าสิบสามจุดศูนย์เก้า จากการลงพื้นที่ในการตรวจเยี่ยมสถานศึกษาหลายแห่งนะครับสิ่งที่พบนั่นก็คือสถานศึกษานะครับมีการปรับตัวและกวดขันมาตรการความปลอดภัยและการป้องกันการแพร่ระบาดอย่างเข้มแข็งแล้วก็ในส่วนของการเน้นย้ำนะครับว่ายังมีอีกหลายแห่งนะครับที่ยังขาดความพร้อมซึ่งก็ต้องมีการติดตามและสั่งการให้ผู้บริหารนะครับที่เกี่ยวข้องเนี่ยในพื้นที่ได้มีการดูแลสถานศึกษาเหล่านี้อย่างใกล้ชิดและเมื่อมีการแพร่ระบาดของโอมิครอนเนี่ยจึงจะมีอีกวาระสำคัญนะครับที่ทางกระทรวงเองแล้วก็ในส่วนของการร่วมมือกับกระทรวงอื่นๆเนี่ยได้มีการสร้างความรับรู้และความเข้าใจอย่างถูกต้องถึงแนวโน้มของความรุนแรงของโอมิครอนและการกำชับมาตรการในการป้องกันนะครับการแพร่ระบาดของโอมิครอนในสถานศึกษาอย่างเข้มข้นเพื่อให้นักเรียนนะครับเกิดการเรียนความรู้ได้อย่างทุกที่ทุกสถานการณ์รวมไปถึงนะครับความพร้อมที่จะเปิดแบบออนไซต์ของทุกโรงเรียนเมื่อมีความปลอดภัยนั่นเองทางด้านของนายแพทย์สุรวุฒิบุญสุขนะครับรองอธิบดีกรมอนามัยนะครับได้ให้ข้อมูลนะครับคุณผู้ฟังเกี่ยวกับในส่วนของสายพันธุ์โอมิครอนนะครับว่า เป็นเชื้อโควิดนะครับที่มียีนกลายพันธุ์มากกว่า ห้าสิบ ตำแหน่งมีการระบาดครั้งแรกนะครับในกลุ่มประเทศของแอฟริกาและปัจจุบันนะครับก็เกิดการระบาดไปแล้วทั่วโลกมีแนวโน้มนะครับในการแพร่กระจายได้ง่ายกว่าไวรัสซึ่งวัคซีนปัจจุบันนะครับสามารถป้องกันอาการรุนแรงได้ในการเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลหรือว่าการเสียชีวิต การติดเชื้อสายพันธุ์นี้นะครับโดยโรงเรียนเนี่ยสามารถเปิดการเรียนแบบออนไซต์ได้โดยต้องปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโอมิครอนในสถานศึกษาการเว้นระยะห่างนะครับไม่ให้มีการรวมกลุ่มนะครับเกินห้าคนสำหรับห้องเรียนนะครับที่มีความแออัดนะครับมีระบบระบายอากาศนะครับที่เหมาะสมจัดการเรียนการสอนได้ไม่เกินหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีหรือว่าชั่วโมงครึ่งพร้อมทั้งปฏิบัติตามมาตรการหกหกเจ็ดนะครับและแผนเผชิญเหตุนะครับอย่างเคร่งครัด ทางด้านของนายแพทย์สรวุฒิยังมีการกล่าวต่ออีกนะครับว่าความคืบหน้าในการเตรียมความพร้อมในการฉีดวัคซีนไฟเซอร์นะครับให้กับเด็กตั้งแต่อายุ ห้า ปีจนถึง สิบเอ็ด ปี นั่นก็คือระยะในส่วนของเวลาในการส่งมอบวัคซีนนะครับเริ่มทยอยเข้ามาแล้วในช่วงของปลายเดือนมกราคมที่จะมาถึงจนถึงต้นเดือนของกุมภาพันธ์ ซึ่งประเทศไทยนะครับจะเป็นในส่วนของประเทศที่สองนะครับของ เอส อี เอ นะครับที่ได้รับวัคซีนนี้ ส่วนการวางแผนการฉีดนะครับจะเป็น School Base นะครับโดยจะเริ่มต้นจากเด็กโตไปยังเด็กประถมปลายนะครับตามลำดับลงมา และสำหรับผู้ปกครองนะครับที่รอฉีดวัคซีนเชื้อตายนะครับก็เพื่อที่จะฉีดวัคซีนกับบุตรหลานในขณะนี้เนี่ยทางอย.ก็กำลังเร่งรัดในการขึ้นทะเบียนวัคซีนซิโนแวคเพื่ออยู่ในระหว่างการรอผ่านมตินะครับอนุสร้างเสริม ซึ่งผู้ปกครองนะครับและเด็กสามารถเลือกสูตร แล้วก็การฉีดวัคซีนได้ตามความสมัครใจได้เลยขณะเดียวกันนะครับคุณผู้ฟังทางด้านของนายแพทย์ทวีโชติพิทยาสุนันท์ นายกสมาคมโรคติดเชื้อในเด็กแห่งประเทศไทยนะครับสนับสนุนให้โรงเรียนเนี่ยเปิดการเรียนแบบออนไซต์โดยอ้างอิงถึงข้อมูลเกี่ยวกับของสายพันธุ์โอมิครอนนะครับว่า ถึงแม้ว่าจะมีการระบาดเร็วกว่าสายพันธุ์เดลต้าถึง สี่ถึงห้า เท่านะครับแต่ความรุนแรงนะครับยังไม่เทียบเท่ากับเดลต้า ซึ่งกลุ่มเสี่ยงนะครับที่ติดเชื้อและมีแนวโน้มจะมีอาการรุนแรงเนี่ยก็คือกลุ่มที่ไม่ได้รับวัคซีนหรือว่าฉีดแล้วแต่ยังไม่ได้ถึงวัคซีนบูสต์เข็มสามและในกลุ่มที่มีโรคประจำตัวแต่ละคนนะครับก็มีการตอบสนองต่อวัคซีนที่ไม่เท่าเทียมกันซึ่งก็ต้องขึ้นอยู่กับคุณภาพแล้วก็สุขภาพที่แข็งแรงซึ่งหากเรานะครับฉีดวัคซีนแล้วนะครับก็เหมือนกับมีเสื้อเกราะที่เราใส่ไว้ที่จะสู้กับเชื้อโรคได้ดังนั้นนะครับก็ขอให้แนะนำเนี่ยพี่น้องประชาชนนะครับได้มีการไปรับวัคซีนแล้วก็ฉีดวัคซีนให้ได้เร็วที่สุดนะครับใครที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นเนี่ยก็ติดต่อกับทางเจ้าหน้าที่ดูนะครับว่าระยะเวลาได้หรือยังอีกด้านหนึ่งนะครับทางด้านของนายอัมพรพินสาเลขาธิการของกฟธ.นะครับกล่าวเพิ่มเติมอีกนะครับว่า ในห้วงของระยะเวลา สอง ปีที่ผ่านมานะครับเรามีการจัดรูปแบบการเรียนการสอนในส่วนของ ห้า รูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ On-site On Air Online On Demand แล้วก็ On Hand นะครับซึ่งในส่วนของ ห้า รูปแบบนี้นะครับเราทุกคนนะครับเห็นตรงกันนะครับว่ารูปแบบที่ดีที่สุดนั่นก็คือ On-site ซึ่งจากนโยบายที่ทางท่านรัฐมนตรีศึกษาธิการเนี่ยได้พยายามผลักดันให้เปิดการเรียนการสอนในช่วงพฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยก็มีโรงเรียนจำนวนมากนะครับที่สามารถเปิดการเรียนแบบออนไซต์ได้แล้วแต่เนื่องจากของสถานการณ์ของโควิดสายพันธุ์ใหม่ทำให้ประชาชนครับมีความเกิดความวิตกกังวลดังนั้นนะครับสำหรับแนวทางในการเปิดการเรียนการสอนนะครับขอให้จำแนกโรงเรียนออกเป็นสองกลุ่มซึ่งกลุ่มที่หนึ่งนั่นก็คือกลุ่มที่ยังไม่เคยเปิดการเรียนแบบออนไซต์มาเลยตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนและกลุ่มที่สองนะครับนั่นก็คือกลุ่มที่เปิดออนไซต์อยู่แล้วนะครับก่อนปีใหม่ และจะมีการปิดหลังปีใหม่นี้นะสำหรับโรงเรียนที่ยังไม่ได้เคยเปิดออนไซต์แต่ทำการประเมินโรงเรียน สี่สิบสี่ ข้อผ่านให้ส่งเรื่องมายังสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและศึกษาธิการจังหวัดนะครับเพื่อเป็นการนำเรื่องเข้าสู่สบคจังหวัดให้มีการอนุญาตและก็หากสบคจังหวัดเนี่ยเห็นชอบก็สามารถดำเนินการเปิดการเรียนการสอนต่อไปได้โดยพิจารณาจากบริบทนะครับของพื้นที่แต่ถ้าหากโรงเรียนยังทำการประเมินไม่ผ่านก็ต้องประเมินตนเองให้ผ่านเสียก่อนเพราะว่าถึงแม้นะครับจะต้องให้นักเรียนมาเรียนแบบออนไซต์แต่ก็ต้องมีความปลอดภัยนั่นคือสิ่งสำคัญที่สุดนั่นเองนะครับ ในส่วนของโรงเรียนนะครับที่ทางสบคเนี่ยได้อนุมัติแล้วนะครับทางโรงเรียนเองก็ต้องดำเนินการตามมาตรการที่ทางกระทรวงสาธารณสุขให้คำพูดไว้อย่างเคร่งครัดนะครับโดยโรงเรียนที่เปิดการเรียนการสอนนะครับตั้งแต่ม หนึ่ง ขึ้นไปที่เด็กได้รับวัคซีนครบสองโดสแล้วหากทางสบคเนี่ยในส่วนของจังหวัดอนุญาตให้เปิดเรียนได้ก็สามารถเปิดเรียนแบบออนไซต์ได้เลยนะครับส่วนอีกกลุ่มนึงนะครับนั่นก็คือเด็กชั้นอนุบาลจนถึงป หก ที่ในตอนนี้นะครับยังไม่มีการฉีดวัคซีนแต่หากผู้ปกครองนะครับของคนในครอบครัวรอบข้างได้ฉีดวัคซีนแล้วก็มีความมั่นใจว่าเด็กนะจะปลอดภัยโดยในการพิจารณานะครับเปิดเรียนนั้นนะครับขอให้เป็นการประชุมร่วมกันและในส่วนของการใช้พื้นที่ตำบลและในส่วนของหมู่บ้านนะครับเป็นฐานการเรียนการสอนไม่ใช่คิดจากในส่วนของทั้งจังหวัดนะครับคุณผู้ฟังโดยได้มอบหมายให้ทางผอ.สพท.เขตหนึ่งแล้วก็ในส่วนของตัวกลางในการพูดทำความเข้าใจร่วมกันเพื่อกำหนดแนวทางในการเปิดเรียนได้อย่างไรให้ปลอดภัยได้มากที่สุดและในตอนนี้นะครับทางกระทรวงเองและทางโรงเรียนเองเนี่ยก็ต้องมีการเปิดการเรียนการสอนให้ได้ไวที่สุดเพื่อให้นักเรียนเนี่ยไม่ต้องมีการหยุดเรียนจนนานเกินไปจนเกิดผลกระทบต่อนักเรียนนะครับซึ่งการเรียนการสอนในปัจจุบันเนี่ยก็อย่างที่ทราบกันดีครับเรามีสามารถเนี่ยได้เรียนแบบออนไลน์ก็ได้หรือว่า onsite ก็ได้และการเรียนแบบ on hand นะครับซึ่งหลายปัจจัยเหล่านี้เนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้ตัวนักเรียนนะครับได้มีการพัฒนาที่ดีขึ้นการที่เราให้ความสำคัญกับทางการศึกษาเนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญนะครับที่จะต้องมีการพัฒนาบุคลากรหรือว่าเด็กนักเรียนอย่างต่อเนื่องนะครับ ในส่วนข่าวต่อไปนะครับทางด้านของสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับด้านนายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิตปลัดกระทรวงสาธารณสุขพร้อมด้วยนายแพทย์และก็ผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับได้มีการจัดแถลงแผนการรับมือการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับในระลอกของเดือนมกราคมนี้ทางด้านนายแพทย์เกียรติภูมิกล่าวนะครับว่าการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในระลอกนี้นะครับประเทศไทยเนี่ยมีความติดเชื้อสูงขึ้นนะครับแต่อัตราการเสียชีวิตลดลงเหมือนกับประเทศทั่วโลกเชื่อว่านะครับจะบริหารการจัดการเข้าสู่โรคประจำถิ่นภายในปีนี้เนื่องจากนะครับตัวเชื้อนะครับมีความรุนแรงที่ลดน้อยลงประชาชนร่วมมือกันฉีดวัคซีนมากขึ้นโดยยุทธศาสตร์สำคัญนั่นก็คือการชะลอการแพร่ระบาดได้วางมาตรการในการรับมือสี่มาตรการนะครับมาตรการที่หนึ่งนะครับนั่นก็คือมาตรการของสาธารณสุขโดยเพิ่มการฉีดวัคซีนตรวจคัดกรองด้วย เอ ที เค และติดตามเฝ้าระวังนะครับการกลายพันธุ์ ในส่วนที่สองนะครับมาตรการทางการแพทย์ ใช้การดูแลที่บ้านหรือว่าชุมชน เป็นลำดับแรกนะครับ โดยสนับสนุนทั้งยาเวชภัณฑ์ มีระบบส่งต่อนะครับหากมีอาการรุนแรงขึ้น และมีระบบสายด่วนนะครับในการรองรับ ในส่วนมาตรการที่สามนะครับมาตรการทางด้านสังคม โดยเน้นการป้องกันตนเองสูงที่สุดอยู่ตลอดเวลา ระยะห่างทางสังคม และสวมใส่หน้ากากอนามัย ล้างมือ เลี่ยงสถานที่ที่มีความเสี่ยง สถานประกอบการเนี่ยก็ต้องควรใช้นะครับมาตรการ โควิด Free Setting ในส่วนมาตรการสุดท้ายนะครับนั่นก็คือมาตรการสนับสนุนเช่น ค่าบริการรักษาพยาบาล ค่าตรวจต่างๆที่มีความเหมาะสมนั่นเอง ทั้งนี้นะครับคุณผู้ฟังทางด้านของสำนักงานปลัดเองเนี่ยก็ได้มีการขอความร่วมมือทุกภาคส่วนนะครับให้ใช้มาตรการ โวก้า นั่นก็คือวัคซีน Universal Prevention เพื่อเป็นการป้องกันตนเองในทุกมิตินะครับ แล้วก็การตรวจ เอ ที เค ซึ่งถ้าประชาชนนะครับร่วมกันฉีดวัคซีน เชื้อที่จะกลายพันธุ์เนี่ยก็ไม่สามารถที่จะทำร้ายหรือว่ามีลักษณะรุนแรงมากขึ้นได้ คาดการณ์นะครับว่าการติดเชื้อในระลอกนี้นะครับมีสายพันธุ์โอมิครอนจะใช้ระยะเวลาประมาณ สอง เดือนนะครับที่จะลดลงน่าจะเป็นโรคประจำถิ่นภายในปีนี้เลยทีเดียวนะครับคุณผู้ฟัง ทางด้านของนายแพทย์สุภกิจนะครับยังมีการกล่าวอีกนะครับว่าขณะนี้นะครับพบเชื้อสายพันธุ์โอมิครอนนะครับในส่วนของ เจ็ดสิบเอ็ด จังหวัด ยกเว้นตราด ชัยนาท อ่างทอง พังงา และนราธิวาส ทั้งนี้นะครับการตรวจสายพันธุ์โอมิครอนส่วนใหญ่นะครับเป็นการตรวจในผู้ที่ติดเชื้อที่เดินทางมาจากต่างประเทศ และผู้สัมผัสเสี่ยงสูงทำให้สัดส่วนนะครับของการพบเชื้อโอมิครอนเนี่ยอาจจะสูงขึ้นจริง จะปรับวิธีการในการตรวจนะครับให้ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ทั้งหมด สิบห้า ศูนย์เนี่ยสุ่มตรวจสัปดาห์ละ หนึ่งร้อยสี่สิบ ตัวอย่าง เพื่อจะเป็นการติดตามสัดส่วนของสายพันธุ์ตามสถานการณ์จริงสำหรับกรณีที่ไซปรัสนะครับส่งข้อมูลนะครับการถอดรหัสพันธุกรรมทั้งในการเข้าระบบและก็ตัวอย่างนะครับจากการตรวจสอบนะครับพบว่าส่วนที่เป็นเดลต้ามีความแตกต่างกันนะครับทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตัวอย่าง ส่วนที่เป็นโอไมครอนนะครับมีความลักษณะเหมือนกันทั้งหมด จึงสรุปได้นะครับว่าไม่ใช่เชื้อสายพันธุ์ใหม่หรือว่าไฮบริดแต่หากนะครับเป็นตัวใหม่นะครับการตรวจสอบจะต้องเหมือนกันทั้งในส่วนของการตรวจในแบบห้องแลบนะครับถ้าสมมติมีหากพบเชื้อนะครับก็จะมีการประชาสัมพันธ์ให้กับทางประชาชนได้รับทราบต่อไปด้วยนะครับในส่วนของช่วงท้ายนะครับสำนักงานปลัดเองเนี่ยทางด้านของนายแพทย์จเด็ดเนี่ยก็มีการกล่าวนะครับว่านอกเหนือจากสิ่งที่ได้พูดไปข้างต้นนะครับก็มีการพูดถึงในส่วนของสายด่วน หนึ่งสามสามศูนย์ ที่สามารถติดต่อได้ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือว่าผ่านทางเว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอช เอส โอ นะครับ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือว่าทาง ไลน์ แอด นะครับ แอท เอ็น เอช เอส โอ นะครับที่จะมีเจ้าหน้าที่นะครับติดต่อกลับภายใน หก ชั่วโมงอย่างแน่นอนโดยในปัจจุบันนะครับก็ได้มียาและเวชภัณฑ์และเตียงสนามเนี่ยรองรับอย่างเพียงพอแล้วนะครับผม ในส่วนข่าวต่อไปนะครับทางด้านของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะครับที่จะมีการส่งแรงงานในการตรวจแรงงานร่วมสัมมนาองค์การวินล็อกนะครับเพื่อจัดทำข้อมูลและคู่มือนะครับแนวปฏิบัติมุ่งป้องกันและแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ด้านนายนิยมสองแก้วอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะครับเปิดเผยนะครับว่า จากการที่กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยได้เผยแพร่รายงานนะครับสถานการณ์ของการค้ามนุษย์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาโดยจัดให้ไทยนะครับอยู่ในอันดับ tier สองซึ่งจับตามองเลยทีเดียวนะครับโดยให้เหตุผลนะครับว่าประเทศไทยมิได้ปฏิบัติตามมาตรฐานขั้นต่ำในการขจัดการค้ามนุษย์อย่างเต็มที่เจ้าหน้าที่นะครับขาดความเข้าใจนะครับเรื่องการค้ามนุษย์ด้านแรงงานและในส่วนของการขาดขั้นตอนนะครับในส่วนของมาตรฐานสำหรับพัฒนาในส่วนของพลังงานตรวจพนักงานตรวจแรงงานในการส่งต่อกรณีการค้ามนุษย์ไปยังหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายนะครับทางด้านของกระทรวงแรงงานภายใต้การกำกับดูแลของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีที่ดูแลในเรื่องของการป้องกันและการแก้ไขการค้ามนุษย์โดยตรงและในส่วนของนายสุชาติชมกลิ่นเองเนี่ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานต่างมีความมุ่งมั่นที่จะขับเคลื่อนนะครับการดำเนินงานด้านการป้องกันการปราบปรามการค้ามนุษย์ของประเทศไทยสู่เป้าหมายในส่วนของ tier หนึ่งให้ได้นะครับกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะครับจึงได้ส่งเจ้าหน้าที่นะครับแรงงานตรวจสอบแรงงานในสังกัดเข้าร่วมการสัมมนาเชิงปฏิบัติการเพื่อให้ทดสอบนะครับร่างคู่มือขั้นตอนการปฏิบัติงานในการดำเนินคดีนะครับใช้แรงงานเด็กและในส่วนของการบังคับใช้แรงงานที่ทางองค์การวินล็อกนะครับ International ภายใต้การสนับสนุนทางด้านวิชาการและงบประมาณจากทางกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐอเมริกากับสถานวิจัยนะครับเพื่อเป็นการพัฒนาในการตรวจสอบการดำเนินการของคดีให้ในส่วนของสังกัดสำนักงานอัยการสูงสุดที่ได้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นการแสดงถึงความมุ่งมั่นนะครับแล้วก็เป็นการตั้งใจของรัฐบาลไทยในการแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ดังกล่าวด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งปัจจุบันนะครับการค้ามนุษย์เนี่ยก็ยังมีตัวเลขที่ค่อนข้างสูงอยู่เช่นเดียวกันนะครับเรานะครับก็ต้องมีการที่จะต้องพัฒนาระบบไม่ให้เกิดการค้ามนุษย์แล้วก็เป็นการตัดวงจรตรงนี้ออกไปภายในประเทศซึ่งจะทำให้ประเทศไทยเราเนี่ยน่าอยู่มากยิ่งขึ้นแล้วก็ปลอดภัยต่อการค้ามนุษย์ระดับสากลนะครับและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวข่าวสารดีๆนะครับที่จะนำมาฝากคุณผู้ฟังในช่วงเปิดคลื่นคุยข่าวสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดที่อยากจะฟังเราย้อนหลังนะครับสามารถติดตามพวกเราได้นะครับที่ทาง YouTube Channel กองบัญชาการกองทัพไทยสำหรับวันนี้ผมนายกพลดีบุญมีณชุมแพและทีมงานต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย
กองทัพไทยขอเชิญชวนกำลังพล ครอบครัว และประชาชน ร่วมบริจาคโลหิตในโครงการ กองทัพไทยร้อยดวงใจ สู้ภัยโควิด บริจาคโลหิต ถวายเป็นพระราชกุศล เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ได้ที่โรงพยาบาลทหาร และโรงพยาบาลของรัฐทุกแห่งทั่วประเทศ ตั้งแต่วันนี้จนถึง ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้เลือดให้ชีวิต สู้ภัยโควิด สิบเก้า